สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานมาโครสกิล Recharge Mana ของตัว summon ควบคู่ไปกับการปล่อย Bot AI โดยวิธีการเซตค่ามาโครให้เราเข้ามาที่เมนูมาโครหรือกด Alternate R จากนั้นกดเพิ่ม ตั้งชื่อมาโครให้เรียบร้อย จากนั้นมาคลิกที่ตัวละคร summon ของเรา จะปรากฏหน้าต่างข้อมูลของ summon และ Action เข้ามาที่หัวข้อ Action จากนั้นหาสกิล Recharge ของตัว summon นำมาวางในช่องแรกของคำสั่งมาโคร บรรทัดที่ 2 ให้ใส่ slash coin ตามด้วยจำนวนวินาที ผมจะใส่ไว้สัก 5 วินาทีนะครับ เพื่อให้ตัว summon ได้มีเวลาออกไปช่วยโจมตี monster ให้กับเราด้วย แล้วกดบันทึก จากนั้นนำมาโครที่เราได้ตั้งค่าเอาไว้นำมาวางในช่องคีย์ลัด แล้วเริ่มเปิด Bot AI ได้เลย อย่าลืมตั้งค่า Bot AI ให้สัตว์เลี้ยงช่วยโจมตีด้วยนะครับ จากนั้นคลิกขวาที่มาโครบนช่องคีย์ลัดเพื่อเปิดใช้งาน เท่านี้เราก็จะสามารถปล่อย Bot AI พร้อมกับเปิดใช้งานมาโครสกิล Summon Recharge Mana ได้แล้วนะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ มือใหม่ของเกม Lineage นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ